เอาละครับ สวัสดีคนด้วยนะครับ พวกผมพี่เกมอากาศนะครับ วันนี้ก็มาอยู่เกม PB นะครับผมก็นะ ซึ่งหลายคนคงถามว่าพี่ครับเจอโปรทำไงดีฮะเดี๋ยวตอนนี้ โอเค ตัดไป ผมจะมาบอกวิธีการ ว่า เจอโปรนั้นควรทำอย่างไรนะครับผม โอเค ขั้นแรกนะครับ บวกมันเลยครับผมนะฮะ ขั้นแรกครับ เดินไปบวกมันแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันขึ้นว่าเรายิงตายวะอ๋อ โอ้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 โปรปะทะโปรอีกแล้ว โอ้ my god นี่ฮะ ถ้าเราเจอโปรไงครับผม ผมจะมาบอกวิธีการครับ กดตัว T ไว้ครับผม นะ นี่คือวิธีที่สองขั้นแรกเราบวก ขั้นที่สองเรากด เพื่อไม่ให้เราตาย ขั้นที่สามครับ มันมีครับ ขั้นที่สามครับ ขั้นที่สามนี่คือต้องทนไม่ไหวจริงๆนะครับ กดออกเกมครับผม นี่ฮะ แต่ว่าผมจะไม่กดนะ อันนี้มันเปลืองข้างในก็จบอยู่แล้ว ช่างมันครับ skill skill ก็ห้างงานครับผม นี่เลยครับ คือวิธีการ นะฮะ สู้กับโปรครับ นี่ฮะ กดตัว T ไว้ครับ ขั้นที่สอง ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งคืออะไรครับ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งบวกมันนะฮะ ขั้นที่สองกดตัว T ขั้นที่สามกดออกจากเกม ขั้นที่สี่ครับ ปิดเกม